พี่ๆทั้ง สามร้อยห้าสิบสาม ท่าน โอเค เดี๋ยววันนี้เราจะมาเข้าเรื่องเกี่ยวกับราคา บี ที ซี ด้วย พูดเรื่อง บี ที ซี นี่แหละ แล้วก็จะประเมินเรื่องของราคาด้วยนะครับ ว่า เฮ้ย ราคา บี ที ซี น่าจะเป็นเท่าไหร่เนอะ เรามาลองคำนวณกันเล่นๆไหม หลังจากที่มัน all time high แล้วอะไรอย่างนี้นะ ก็โอเค แต่ว่าเริ่มต้นเริ่มอย่างนี้ก่อน รีเสิร์ชจาก Glassnode ก่อนนะครับ แต่ผมเริ่มอันนี้ก่อน เพราะว่าอะไร วันนี้เป็นวัน Pizza Day นะ เราก็ต้องมีข้อมูลหน่อยเกี่ยวกับวัน Pizza Day เนาะ เขาบอกว่าวันนี้คือวันครบรอบ สิบห้า ปีใช่ไหมพี่ เออ Pizza Day เนาะ แล้วคนที่จ่าย Bitcoin เนี่ย หนึ่งหมื่น Bitcoin เนี่ย เพื่อซื้อพิซซ่านี่คือคุณนี้ ไม่แน่ใจออกเสียงถูกหรือเปล่านะ คุณลาโซ่ป่ะ เออ เขาก็ซื้อพิซซ่าด้วยราคา หนึ่งหมื่น บี ที ซี นะครับ ซึ่ง Glassnode เขาบอกว่าข้อมูล On Chain เนี่ย ไอ้ หนึ่งหมื่น บี ที ซี เนี้ย ตอนนี้มูลค่าประมาณ หนึ่งจุดหนึ่ง billion เยอะมาก พัน เป็นพันล้านเลยนะ เป็นพันล้านดอลลาร์ แล้วก็ใน ใน หนึ่งหมื่น บี ที ซี เนี้ย ในยุค ใน coin ในยุคนั้นน่ะ ก็ยังคง move อยู่นะ เออ ผมว่าบางคนเขาอาจจะเก็บแบบทำเป็นไอ้นี่ป่ะ พวกแบบ เอ็น เอฟ ที บน Bitcoin ป่ะ เออ แบบว่ามันมีประวัติศาสตร์นะเว้ย เพราะว่ามันเป็น Bitcoin ที่มาจากการซื้อพิซซ่า ซึ่งสร้างเป็น Pizza Day มีการรำลึกถึงมันทุกๆปีอย่างเงี้ย เออ ทุกวันนี้ไอ้ หนึ่งหมื่น นี้ก็ยังมีการ moving อยู่นะครับ จากข้อมูลของ Glassnode เนาะ แล้วเขาก็บอกว่า อันนี้กราฟ กราฟอันนี้เป็น real life cap ของ holder wave ต่างๆเนาะ ตั้งแต่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หนึ่งวัน หนึ่ง วีค อะไรก็ว่าไป ไอ้สีม่วงเนี่ยคือมากกว่า สิบ ปี เขาบอกว่าการเคลื่อนไหวของ Bitcoin ที่ถือมากกว่า สิบ ปีเนี่ย มันมีการเคลื่อนไหวเกิดขึ้นตอนช่วงที่เกิด หนึ่งแสน เนี่ย พี่ พี่เห็นไหม ตอนที่ราคาขึ้นไปเนี่ย แล้วตรงนี้ หนึ่งแสน ใช่ป่ะ ไอ้ตรงการเคลื่อนไหวเนี่ย คือ คือเมื่อไหร่ก็ตามที่มีการเคลื่อนไหว ไอ้ตรง real life cap ตรงนี้ก็จะลดลง ลดลงเรื่อยๆ แล้วตอนนี้เนี่ย เหลือ เหลือประมาณ ศูนย์จุดศูนย์สามเปอร์เซ็นต์ แล้ว เนาะ ของซัพ น่าจะของ supply ทั้งหมด เออ แล้วน่าจะลดลงไปเรื่อยๆ คือยังมี สิบ กว่า คนที่ถือมากกว่า สิบ ปียังไม่เคลื่อนไหวมีอยู่ มีอยู่นะครับ แต่นี่ก็มีการเคลื่อนไหวอยู่ อ่า อันนี้ก็เป็นเรื่องของวัน Pizza Day แล้วกัน ไม่ได้มีอะไรพิเศษมาก อยาก อยากจะเอามาแชร์เนื่องจากว่าเป็นวันที่ทุกคนรำลึกนะ คน Bitcoiner เขาก็จะพูดถึงมีการจัดงานจากทั่วโลกนะครับ อ่า ทีนี้อีกอันนึงนะครับ Bitcoin all time high ไปเมื่อวานเนอะ ก่อนวัน Pizza Pizza Day หนึ่งวันนะครับ ก็คือหลังจากที่ขึ้นมาแสนกว่าๆรอบที่แล้วเนี่ย ช่วงประมาณต้นปีใช่ไหม หลังจากนั้นอีก หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด วันเลยนะ ใครที่ ถือยาวเลยมานะ นั่นแปลว่าพี่ถือเกิน หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด วัน Bitcoin ทำ all time high ครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ setting record แล้ว in market cap แล้วก็ realized cap ด้วย คือมันไม่ใช่แค่ market cap โตทำ all time high เท่านั้น realized cap ก็โตขึ้นด้วยจากแสน จากแสนราคารอบที่แล้วเนี่ยที่เราคุยกันเนาะ แสนแสนเมื่อต้นปีกับแสนตอนนี้ไม่เหมือนกันเพราะอะไร realized cap มันโตด้วยนะ price ตอน all time high ก็คือ หนึ่งแสนเก้าพันสี่ร้อยแปดสิบหก market cap ตอนตอนตอนที่ all time high นะก็ สองจุดหนึ่งเจ็ด trillion แล้วก็ realized cap ก็ทำสถิติสูงสุดเนาะขึ้นมาเรื่อยๆ คือต้องบอกว่ารอบนี้พี่ realized cap ขึ้นโตเร็วมากนะ เก้าร้อยสิบเอ็ด แล้วผมก็คิดว่า bull run รอบนี้ ซึ่งมันจะจบเมื่อไหร่เราไม่รู้นะ แต่ผมก็คิดว่า bull run รอบนี้มีโอกาสที่ realized cap อาจจะแตะหนึ่ง trillion โอเคไหมอาจจะแตะหนึ่ง trillion ก็ประมาณถ้าเทียบกันก็คือ realized cap น่าจะอยู่ที่ประมาณ ห้าหมื่น ดอลลาร์นะครับอ่าแล้วก็อันนี้เป็น research ของทาง Glassnode เช่นเคยเนาะข้อมูลตรงนี้เปิดกราฟให้ดูหน่อยนะครับเขาบอกว่าอันนี้การ์ดอ่านของ Glassnode ก่อนเนาะ Glassnode บอกว่าตอนที่ บี ที ซี hit all time high เมื่อวานนี้ total profit taking volume เนี่ยจะก็คือมีคนพอมันทำ all time high มันก็ต้องมีคนขายทำกำไรใช่ไหมพี่ คนเนี่ยทำกำไรไปทั้งหมดเนี่ยได้เงินไปหนึ่ง billion เยอะนะหนึ่ง billion ในวันเดียวนะวันนั้นที่ทำ all time high เนี่ยแต่เขาก็บอกว่ามันก็ยังน้อยกว่า half นี่คือครึ่งหนึ่งของของ Bitcoin ตอนที่เกิด หนึ่งแสน ครั้งแรกตอนเดือนธันวาล่าสุด ก็คือตอนเดือนธันวาที่เกิด หนึ่งแสน ที่มันขึ้นมาเนี่ย ตอนนั้นเนี่ยทำกำไรไปอยู่ที่ สองจุดหนึ่ง billion เมื่อเทียบกับตอนนี้ทำกำไรแค่หนึ่ง หนึ่ง billion เท่านั้น คือน้อยกว่ากันครึ่งหนึ่ง น้อยกว่ากันครึ่งหนึ่ง ก็อาจจะมีคนมองว่ายังไม่อยากทำกำไรตอนนี้ เพราะดูแล้วอ่ะน่าจะไปต่อ อาจจะมี mindset ที่แบบว่าเป็นบวกเป็น positive ที่คนเนี่ยก็อาจจะไม่ทำกำไรนะครับ เพราะว่าหรือหรืออาจจะกลัวปลาส้มแมนทำคลิปทำคลิปแซวก็ได้ เพราะว่าปลาส้มแมนเขาเคยทำคลิปที่แบบว่า เฮ้ย พี่ขายบิตคอยน์ไหม ตอนนี้ตลาดเสนอราคาที่หนึ่งแสนพี่จำได้ไหมคลิปนั้นนะ ถ้าพี่ไม่ขายที่หนึ่งแสนเนี่ย ตลาดก็จะเสนอราคาให้พี่แพงขึ้นนะ เดี๋ยวต่อไปเขาจะเสนอราคาให้พี่สองแสนเนี่ย พี่จะขายไหม ใช่ไหม ถ้าพี่ไม่ขาย เขาจะเสนอราคาให้พี่สามแสนอะไรแบบนี้นะ เออ คนก็เลยไม่กล้าขายหรือเปล่า เพราะว่ามาดูปลาส้มแมนกันหรือเปล่านะ อ่ะ อันนี้ก็เป็นอะไรอ่ะ อ๋อ แบ่ง coin ตามไอเนี่ยที่ผมเล่าให้ฟังเนี่ย อ่ะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หนึ่งวัน หนึ่ง week หนึ่ง เดือน หนึ่ง อะไรอย่างเงี้ย เขาบอกว่า พวก coin พวก coin เก่าๆเนี่ย มีการ active ที่น้อยลงเหรอในเวลานี้ ก็คือแบบพวกที่ถือนานๆแบบ สิบ ปี เจ็ดถึงสิบ ปีอะไรอย่างเงี้ย มีการ active ที่น้อยลง นั่นแปลว่ามีสัญญาณที่ดีเนาะในการแบบในการถือ ก็คือแบบพฤติกรรมเปลี่ยนแล้ว คุณถือมานาน อย่างที่ผมบอกอ่ะพี่ผมแนะนำให้พี่ถือยาวให้ได้สักเกิน สี่ ปี ห้า ปีอ่ะ แล้วหลังจากเนี้ย พี่จะแบบถือยาวได้สบายเลย เพราะว่าราคาที่พี่เคยได้อ่ะมันไม่ได้อีกแล้วไง มีแต่จะอยากจะเก็บสะสมเพิ่มไง เออเนี่ยมันเขาบอกว่าเนี่ยพวก older coin เนี่ย active น้อยลง เดี๋ยวพอถึงเวลานั้นพี่ก็จะ active น้อยลง พี่ถือผ่าน wave นี้ไปเจอตลาด crash ขึ้นมาใหม่เนี่ย ผ่านให้ได้นะ พี่ก็จะไม่ได้ active อะไรมากแล้ว พี่ก็จะเก็บออมระยะยาว โอเคไหมอ่า ทีนี้ กลับมาดูตรงนี้นิดนึง อยากให้เห็นตรงนี้ เอ้ย อันนี้มันของ Ethereum นี่ใช่ไหม อันนี้ Ethereum ไม่ใช่ ไม่ใช่ เดี๋ยวขอดู Bitcoin ก่อน อ่า อันนี้ของ Bitcoin อันนี้ของ Bitcoin นะ อ่า โอเค Bitcoin ทีนี้มาดูคล้ายๆกัน ของของ Bitcoin เนี่ยมันจะแบ่งแบ่งแบ่งประเภทอย่างนี้ สีน้ำเงินเนี่ยคือ New วาฬ วาฬใหม่ที่ซื้อเยอะๆใช่ไหม แล้วก็มีสีส้มเป็น Binance User แล้วกัน วัดจากการ deposit address เข้าไป แล้วก็เป็นต้นทุนนะ แล้วก็สีเขียวเป็น เป็นนักขุด เป็น miner แต่เป็นระดับวาฬเนาะ miner ระดับวาฬนะ ก็คือเป็น miner ที่มี balance มากกว่า หนึ่งพัน บี ที ซี ด้วย โอ้โห น่าจะเป็นเหมืองใหญ่ เหมืองใหญ่ แล้วก็อันสุดท้ายเป็น long term holder และเป็นวาฬด้วย อ่ะ ทีนี้มาดู ถ้าพี่ดูเอาดูดูวาฬก่อน สังเกตไหมว่าวาฬเนี่ย โอเค ตอนที่ราคาขึ้นมาเรื่อยๆ เนี่ย เขาก็ยังมี realized cap ที่เพิ่มขึ้นอยู่นะ แปลว่าเขาเก็บก็ยังเก็บเพิ่มขึ้นอยู่ แต่พอถึงจุดหนึ่งสักประมาณเนี่ย เก้าหมื่นกว่าตรงเนี้ย ประมาณแสนหนึ่งเนี่ยที่เออทะลุไปแสนหนึ่งลงมาเก้าหมื่นตรงนี้เขาไม่เก็บเพิ่มแล้ว พี่สังเกตไหมตรงสีม่วงเนี่ยมันตรงแด่วเลยไม่ไม่มีการเก็บเพิ่มแล้ว วาฬ long term holder คือไม่เก็บเพิ่มแล้วนะ ก็อาจจะเป็นสัญญาณว่าเฮ้ยรอถืออย่างเดียว อาจจะมีแบ่งขายด้วยไหมอันนี้ไม่รู้นะครับ แต่ใครขายบ้าง miner ขายเพราะอะไรอาจจะต้องเอาเงินไปจ่ายค่าไฟ เพราะว่าโอ้โหอุตส่าห์ถือ ถือมารอหนึ่งแสนตั้งนานใช่ไหมเออ ตัดขายค่าไฟเพราะเขามีรายจ่ายที่ต้องจ่ายมี miner ขาย แล้วก็ new one new one ก็ค่อยๆเนี่ย ผมมองว่า new one ก็คือล้อไปกับ ล้อไปกับราคาตลาดตอนที่มันขึ้นมารอบนี้ ก็ realize cap ขึ้น ตอนที่ตลาดมันลงมาก็ได้เก็บออมระยะ เขาเรียกว่าอะไรได้เก็บออมของถูก realize cap ของเขาต้นทุนเขาก็ต่ำลงมา พอราคาขึ้นต้นทุนเขาก็สูงนะครับ อันนี้คือคือ new one นี้ อัปเดตอันนี้ด้วยนะ ตัว Bitcoin Exchange Reserve เนี่ย ทุก Exchange ตอนนี้ยังคงดิ่งเหวอยู่นะพี่ สมมุติปรับเป็น หนึ่ง ปีแล้วกัน ยังคงดิ่งเหวเรื่อยๆ เทรนด์น่าจะเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ จะเกิด supply shock เร็วๆนี้ไหมนี่ไม่รู้ ตอนนี้เท่าไหร่ละ ตอนนี้ สองล้านสี่นะครับ สองล้านสี่ ก็ยังคงค่อยๆล่อยหลอลงไปเรื่อยๆ แต่ถามว่า สองล้านสี่ ยังเยอะไหม ก็ ก็ยัง เอาจริงก็ยังเยอะนะ ยังไม่ถึงขนาดแบบเงินเข้ามาแล้วดันราคาแบบพุ่งปี๊ดอะไรอย่างเงี้ย ยังไม่ถึงขนาดนั้น ก็ต้องรอลดไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะ เดี๋ยวรอดูว่าจะเกิดอะไรขึ้น ทีนี้มาถึงในส่วนที่เราต้องการที่จะพูดคุยกันแล้ว นั่น นั่นคือแบบ เฮ้ย ราคา Bitcoin จะไปประมาณเท่าไหร่ ซึ่งมีหลาย indicator ที่เราดูอยู่เนาะ แต่ผมขอเอา indicator นี้เสมอเลยนะ ก็คือตัว Bitcoin เนี่ยดู Short Term Holder ที่เป็นค่า Spend Output Profit Ratio นะครับ เอางี้ก่อนให้อธิบายง่ายๆอย่างนี้ก่อน หลายคนน่าจะพอรู้แล้วแหละ ตรงเส้นประตรงนี้ คือเลขหนึ่งเนี่ย เส้นประตรงนี้เนี่ยบ่งบอกว่า Short Term Holder เนี่ย เอส โอ พี อาร์ เนาะ หลังๆจะเรียกว่าเป็น Trend Short Term Holder เนี่ย ถ้า ถ้าถึงตรงเลขหนึ่งตรงนี้คือเท่าทุน แต่ถ้าเส้นสีส้มมันขึ้นเหนือหนึ่งแปลว่า Short Term Holder Trend เนี่ยคือกำไร แต่ถ้าลงต่ำกว่าหนึ่งคือขาดทุนนะ ขยับมานิดนึงอ่ะ ถ้าลงต่ำกว่าหนึ่งตรงเช่นตรงนี้เกิดขึ้น หรืออย่างตรงนี้เกิดขึ้น ตรงนี้ลงลึกขาดทุนนะครับ ทีนี้วิธีที่เราจะคำนวณก็คือการที่มันอยู่ในจุดที่พีคเนี่ย Short Term Holder จะกำไรเยอะมากๆ ยกตัวอย่างเช่นทุกครั้งที่มีการขึ้นจากจุดโลต่ำสุดในรอบที่ผ่านมาแล้วขึ้นมาตรงเนี้ย ตรงเนี้ยคือจุดพีคก็คือ Short Term Holder ทุกคนได้กำไรเยอะมากๆ คือตรงนี้ แล้วพอไซด์เวย์เสร็จปุ๊บ กำไรก็หาย หายออกไป จะขายบ้าง ทำกำไรบ้างอะไรก็ว่าไป แล้วพอขึ้นใหม่เนี่ย ถึงจุดพีคแล้ว ตรงนี้ก็คือประมาณที่เจ็ด เจ็ดหมื่นสาม เนอะ พีคตรง ตรง all time high ครั้งแรกที่ เจ็ดหมื่นสามพัน พอหลังจากนั้นก็ร่วงลง ซึ่งตรงนี้คือต้องบอกว่ารอบที่คน short term holder อ่ะ ซื้อ Bitcoin มาแล้วก็ขึ้นไปตอน เจ็ดหมื่นสามพัน เนี่ย คือกำไรมากกว่าตอนที่ขึ้นไปแสนนะ เออ ต้องบอกว่ากำไรมากกว่านะ เพราะมันขึ้นทีเดียวพรวดเดียวขึ้นมาเลยเนาะ ตรงเนี้ยถามว่าดูยังไงว่ากำไรมากกว่า เพราะยอดตรงนี้มันต่ำกว่าตรงนี้ โอเคไหม ทีนี้เราก็ต้องมาดูว่าเราจะประเมินว่าไอ้ short term holder เนี่ยจะพอมันขึ้นไปเรื่อยแล้วมันจะกำไร คิดว่ายอดจะอยู่ตรงไหน อันนี้ต้องมาดู ผมคิดว่า มันออกไปในทางได้สองทางง่ายๆ คือ ถ้ามันจะขึ้นแล้ว short term holder ไม่กำไรมากอ่ะ เช่นอาจจะอยู่แค่ตรงนี้แล้วก็ย่อลงอ่ะ อันเนี้ยอาจจะนะ เดาว่าลักษณะแบบนี้อาจจะปรับฐานได้ก็ได้ ปรับฐานด้านบนแล้วก็ไปต่อ แต่ถ้า แต่ถ้าไอ้ short term holder มันกำไรดีๆมากๆ ตลาดให้มากขึ้นมา อย่างน้อยขึ้นมาสูงเท่านี้ หรืออาจจะสูงขนาดนี้เลยก็ได้ ตรงนั้นแหละ ผมว่าน่าจะเป็นจุด peak ของรอบหรือเปล่า อันนี้แค่ตั้งคำถามไว้เฉยๆเนาะ ถ้าตรงนั้นเป็นจุด peak ของรอบ และ altcoin season ก็มาด้วย อันนี้ยิ่ง confirm ใหญ่เลย คนใหม่เข้ามาเนาะ จาก altcoin season จากเกมต่างๆ ที่ ที่ตอนนี้มันเริ่มเป็นรูปเป็นร่าง เอาเกมเก่าๆมาทำใหม่ คนมาแห่เล่นกัน คือเกมพวกนี้นะพี่คนเล่นเป็นแสนนะ บางทีอะ ไอ้ เอ็กซี่ สมัยก่อนคนเล่นกี่แสนก็ไม่รู้อะ ใช่ไหม มันดึงคนมาเยอะนะครับ ทีนี้วิธีคำนวณอย่างนี้ คือเอาหนึ่งปีก่อน ผมคำนวณง่ายๆจาก จากตรงเนี้ย ซูมก่อน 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 ถ้าเราดูเอาแบบง่ายๆก่อน เราคำนวณมาเรื่อยๆเนาะ จากตรงนี้ใช่ไหม เส้น เส้นที่เป็นแบบเลข เลขหนึ่งเนี่ย เก้าหมื่นห้า เก้าหมื่นห้า แล้วปัจจุบันตรงเนี้ย มันอยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าพัน อ่ะ ตีว่า หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น ตีว่า หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น เนาะ ขึ้น แล้วเส้นเนี้ยขึ้นมาเนี่ย ประมาณช่องครึ่งแล้วกัน เห็นไหม ขึ้นมาช่องครึ่งแล้ว และจาก เก้าหมื่นห้าพัน ขึ้นไป หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น แปลว่าขึ้นมา หมื่นห้าพัน โอเคไหมพี่ แปลว่าขึ้นมา หมื่นห้าพัน แปลว่าช่องครึ่งเนี่ย ขึ้นมา หมื่นห้าพัน นั่นแปลว่าถ้า ถ้าราคาจะขึ้นไปอีกโดยประมาณนะ ตรงนี้ ที่ตรงนี้ขึ้นมาอีกช่องครึ่งเหมือนกันเนี่ย อันนี้คือ หมื่นห้าพัน โอเคไหม และ หมื่นห้าพัน ก็เป็นเท่าไหร่ จาก หมื่น หมื่นหนึ่ง ตอนนี้ใช่ป่ะ หมื่นห้าพัน ก็เป็น หนึ่งแสนสอง ถ้า ถ้าอยู่ตรงนี้อาจจะเป็น หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน โดยประมาณนะ และถ้าขึ้นไปอีกตรงนี้อีกล่ะ อีกช่องครึ่งล่ะ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน ขึ้นไปอีกช่องครึ่ง หมื่นห้าพัน ก็จะเป็น หนึ่งแสนสี่หมื่น เนี่ย บริเวณนี้อาจจะเกิด หนึ่งแสนสี่หมื่น แถวๆเนี้ย ซึ่งก็ตรงกับที่เราคำนวณมาตลอดนะว่า เฮ้ย อยู่ตรงนี้ ทีนี้เราจะดูว่ามันจะขึ้นจาก หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพัน ไปอีกไหม เช่นถ้าขึ้นไปอีกช่องครึ่ง ก็คือเป็น แสนหก ถ้าแตะตรงนี้เลยอ่ะ โดยประมาณราคาอาจจะอยู่ที่ แสนหก และถ้ามันถึงตรงนี้จริงๆอ่ะ ผมว่าอาจจะเป็นจุดพีค เพราะว่า short term holder กำไรพร้อมๆกันเยอะมากๆ เป็นช่วงที่ตลาดเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของงานปาร์ตี้ที่แบบทุกคนหายหมดทุกคนกำไรช่วงเนี้ย ช่วงพี่นึกบรรยากาศตอนที่ทุกคน หนึ่งแสน ทุกคนกำไรกันหมดทุกคนอ่ะ มันเป็นไปไม่ได้ถูกป่ะ นั่นแหละ อันนี้เป็นช่วงจุดที่อันตรายละกันจุดพีค แต่ผมก็บอกพี่ว่า เฮ้ย อย่าเพิ่งไปรอไฮเดิมตรงนี้ เอาจริงๆแค่สักประมาณที่ผมบอกว่า หนึ่งจุดศูนย์หนึ่ง ให้เริ่มสังเกตแล้ว ไอ้ หนึ่งจุดศูนย์หนึ่ง ที่เราคำนวณเมื่อกี้ก็คือประมาณ แสนสี่ ถ้า แสนสี่ มาแตะแถวๆนี้ ให้เริ่มสังเกตบรรยากาศ เออ ถ้าใครอยากจะได้สภาพคล่องคืนตรงนี้ก็เป็นจุดน่าสนใจ โอเคไหม เพราะว่า short term holder ตามหลักแล้วอะ จะอยู่กำไรไม่นานพี่ แป๊บเดียวอะก็จะกลับมาแล้วก็ลงมาขาดทุนเป็นเทรนด์เนาะ เออ เพราะว่า short term holder ส่วนใหญ่จะ จะ จะพลาดทุกทีอะนะ ถูกไหม เออ ก็ลองดูแล้วกันนะครับพี่ อันนี้คือตัวเลขที่เราประเมินคร่าวๆแล้วกันว่า ผมเล็งๆแถวว่าถ้ามันขึ้นมาแถวๆนี้ อาจจะอยู่บริเวณแสนสี่นะครับ ถึงไม่ถึงไม่รู้ เดี๋ยวเราจะอัปเดตไปเรื่อยๆนะ แต่ถ้ามันไม่ถึง แล้วบรรยากาศอ่ะ มันใช่แล้ว เช่น เฮ้ย คนใหม่เข้ามา เอาคอยซีซั่นมา คนโชว์กำไรแล้วมันถึงแค่แสนสามมายังไงอ่ะ ก็น่าจะได้เท่านั้น ใครอยากได้สภาพคล่องคืน ได้ขายบางส่วน เอ่อ มาใช้ชีวิตหรืออะไรก็แล้วแต่ ไม่ว่าจะเป็นเหรียญไหนก็ตาม แล้วแต่พี่ manage ละกัน ก็จัดการตัวเราเองเนอะว่าเราอยากจะจัดการแบบไหน อ่า อันนี้ก็เอามาให้ดูคร่าวๆว่าให้เราสังเกตว่า เฮ้ย บริเวณประมาณนี้แหละ ไม่รู้ถึงจริงหรือเปล่า เดี๋ยวค่อยว่ากัน เดี๋ยวจะมีข้อมูล on chain อื่นมา support กันอีกทีนึงว่า เฮ้ย ณ ตรงนี้เนี่ย ผมว่ามัน มันกัง มันน่ากังวลแล้วนะ มัน peak แล้วนะ อะไรอย่างเงี้ย เออ แต่เราอาจจะทำนายผิดก็ได้นะ ต้องบอกก่อน สมมุติว่าเราประเมินว่ามันถึง peak ตรงนั้นแล้วก็จริง แล้วมันเป็นแสนสี่แล้ว แล้วมันดัน peak ทะลุไปเลยแบบว่าคนแบบโลภแบบสุดๆไปเลยอย่างเงี้ย เดี๋ยวขอแชร์ก่อน กลับไป คือมันอาจจะเกิดอย่างงี้ ที่แบบคนโลภสุดๆเลยอะ คือตอนที่คนขึ้นมาจากตรงนี้แล้วโลภสุดๆตรงเนี้ย พี่สังเกตไหมว่าตรงเนี้ยที่โลภสุดๆอ่ะ ก็ยัง ยังไม่ได้มีอะไรมาก ก็ยังเงียบๆเนาะ ตรงนี้ยังดู ดูคนแบบคนใหม่เข้ามาเยอะ แต่ทันทีที่คนใหม่เข้ามาตรงนี้เยอะก็ปุ๊บ ก็ ก็ขาดทุนเลยนะ ทีเนี้ยไอ้ตรงนี้เนี่ย มันอาจจะไม่ใช่แค่หยุดตรงยอดนี้ไงพี่ มันอาจจะทะลุยอดนี้ไปอีกแบบพุ่ง พุ่งขึ้นมาแบบเหนือเส้นอันนี้อีกไง แบบคนแบบไฮแบบกาวมากอ่ะ มันก็เป็นไปได้ มันอาจจะทะลุไปแสนห้าแสนหกก็ได้ไง แต่อย่างที่บอกว่าถ้าเราพอใจกับโซนไฮอ่ะ ผมถึงบอกว่าไม่มีใครในโลกนี้หรอกพี่ ที่ ที่ไม่ใช่ insider อ่ะ แล้วสามารถขายจุด high ได้ แต่อาจจะมีใครที่ซื้อจุด high ได้มี มี มีคนอยู่ที่ซื้อจุด high แต่พี่อาจจะไม่ได้ขายที่จุด high หมายถึงว่าพี่สมมติว่าจุด high ตรงหัวเนี้ยพี่ไม่ได้ขายตรงนี้หรอก แต่พี่อาจจะได้ขายตรงหัวไหล่ ก็ไม่แย่ โอเคไหม ถือว่าอยู่ใน high zone เนี่ย high zone อยู่ตรงเนี้ย หัวไหล่กับหัวเนี่ย ขอให้อยู่ในโซนเนี้ยขาย เออ ถ้าเราต้องการสภาพคล่องคืนนะ ก็โดยประมาณแล้วกัน ไม่มีใครรู้อนาคตเนอะ เดี๋ยวเราจะค่อยๆแชร์ข้อมูล on chain ไปเรื่อยๆแล้วกัน อ่ะ อันนี้เรื่องของตัว Bitcoin ที่เอามาแชร์กันไม่รู้ยาวไปเปล่า